สะเทือนลีกเวียดนาม ซิโก้ ตอบประเด็นคว้าชนาธิปลุยต่างแดนรอบสอง ไม่ปฏิเสธเล็งคว้าชนาธิปและธีราทรหลังจากมีกระแสข่าวลืออย่างหนักว่าซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง อดีตกุนซือทีมชาติไทย ต้องการเสริมแกร่งคงอันฮานอย เอฟซี เล็งคว้าชนาธิปและธีราทรแข้งตัวท็อปทีมชาติ เข้าสู่ทีมล่าแชมป์วีลีก ลีกสูงสุดของเวียดนามโดยมีงบประมาณในการจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะชนิดไม่อั้น ล่าสุดซิโก้ตอบสื่อเวียดนามหลังมีข่าวดึงนักเตะระดับท็อปจากประเทศไทยไปเล่นวีลีกในเร็วๆนี้ ระบุว่ามีข้อมูลออนไลน์มากมายเกี่ยวกับธีราทรและชนาธิปจริงอยู่ที่ผมอยากให้นักเตะไทยมาที่นี่ แต่ผมก็อยากให้นักเตะเวียดนามไปเล่นฟุตบอลที่ไทยด้วย ส่วนกวินนั้นมีฟิลิปเหงียนอยู่แล้ว ดังนั้นเคสนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น ซัปโปโรร้องคว้าศุภชัย ผนึกสุภโชคที่ญี่ปุ่น หลังจากแฟนบอลญี่ปุ่นของคอนซาโดเล่ซัปโปโรได้เห็นศุภชัยใจเด็ดทำผลงานในการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชีย ซึ่งมีการประสานงานกับสุภโชคสารชาติได้อย่างลงตัว ที่สำคัญเจ้าอาร์มสุพนัทรั้งกลุ่มท็อปดาวซัลโวไทยลีก ซึ่งนั่นทำเอาแฟนๆซัปโปโรอยากที่จะเห็นศุภชัยใจเด็ดของหน้าทีมชาติไทยมาผนึกกำลังกับสุภโชคสารชาติบนเวทีญี่ปุ่น บางทีเราอาจได้เห็นการยืมตัวศุภชัยใจเด็ดสู่ญี่ปุ่นหลังจากนี้ ซึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นพันธมิตรกับทีมซัปโปโรอยู่ด้วยน่าลุ้น โดยความคิดเห็นแฟนๆญี่ปุ่นถึงศุภชัยใจเด็ด นักเตะหมายเลขหนึ่ง ศุภชัยก็เป็นนักเตะที่ดีมากๆ ผมหวังทีมจะคว้าเขามาเล่นใน เจ หนึ่ง แฟนบอลญี่ปุ่นของซัปโปโรพูดถึงอันดับค่าตัวของศุภชัย ซึ่งมีมูลค่าสูงเป็นอันดับหนึ่งของทีมชาติไทย ชุดลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เช็ค พาน้องชายมาด้วยได้ไหม หรือว่าจะเป็นศุภชัยก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันขอร้องศุภชัยมายังซัปโปโร ศุภชัยคือนักเตะที่ยอดเยี่ยม ได้โปรดมาเล่นให้กับซัปโปโร หากศุภชัยได้ร่วมกับโมชาชิ การประสานงานกับศุภโชคเป็นอะไรที่น่าสนใจ จังหวะยิงประตูที่สุดยอดของศุภโชคมาจากการประสานงานที่ลงตัวระหว่างศุภชัยและธีราทร เขาควรมาที่ซัปโปโร ฉันอยากเห็นศุภชัยร่วมกับศุภโชคที่ซัปโปโร